สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทางไกลทางใกล้ ลุงลมพามาใส่ปลาซิวยามเว็นคือเก่าล่ะครับ เพิ่นสั่งปลาซิว เลยได้มาใส่ เดี๋ยวนี้มีคนรับตลอดแล้วครับ รับไปขายต่อ เฮาก็เป็นคนหา หาไปพอได้กิน ได้อยู่ได้อยากพี่น้อง เอา เฮาก็สิเริ่มใส่แล้วครับ เป้าหมายเฮาครับ เป้าหมายเฮา ใส่ไปพุ้นครับ ใส่ทั้งที่ ของใส่กับน้ำหลายคือเก่าแล้วครับ น้ำหลายๆ เฮาก็สิลงใส่ ตอนใส่ลุงลมบ่ได้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลุงลมใส่ปลาซิวน้ำลึก น้ำลึกๆ เฮากะถ้าติดตามตอนยามบ่าย 3 โมงเด้อพี่น้องเด้อ บ่าย 4 โมงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เฮาบ่ให้เบิ่ง แต่ว่าตอนยามเฮาสิถ่ายให้เบิ่งอยู่พี่น้อง ตอนบ่าย 4 โมงแลงครับ จั่งใดกะติดตามทางลุงลมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคน ผู้ที่เข้ามาชม บ่เข้ามาชมก็ขอให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงทุกคน อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคน ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนครับพี่น้อง เอา ติดตามด้วยกันพี่ ใส่ให้เบิ่งบ่หลายหลังเด้อพี่น้องเด้อ หลังแรก ใส่น้ำลึกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปลาซิวมันสิอยู่น้ำลึกพี่น้อง นี่เฮาสิใส่ถี่อยู่ครับ ใส่ถี่อยู่ นี่ก็ขาดหลายพี่น้องเด้อ นี่ก็ได้ ครับ หลังที่สาม อ้าว หลังที่สี่ครับ ถ่ายให้เบิ่งพอว่าใส่แท้ ครับ ที่สี่ เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งว่า ตอนยามมันสิถืกปานใดครับ เอา ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง กำลังสิเฮ็ดแนวกินครับ นี่ไปยามมาสองหลังพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่สองหลังครับ สองหลัง ยามมาเฮ็ดกินตอนเที่ยงพี่น้อง กินข้าวป่าครับ เฮาสิจัดการต้มใส่มดแดงครับ เฮาสิต้มใส่มดแดง สูตรมื้อนั้นแหละครับ แซ่บๆ สูตรเก่า สีส้มๆ แน่ ขมๆ ขี้จักหน่อยหนึ่ง โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง มากินนำกันครับ เอ้า ตอนนี้สิไปหามดแดงกันครับ แม่บ้านก็ไปหาแนวมาค้างไฟแล้วครับ ไป เฮาสิมาหมกปลา หมกหม้อครับ เอาะปลาก็ว่าได้ เอาะปลาใส่ไข่ ใส่มดแดงครับ สีส้มๆ จักหน่อยครับ เอ้า ถ้ากินนำกันครับ เฮาก็เอามดแดงตำพริกตำแจ่วลงแล้วครับ แล้วทีนี้ ให้น้ำเดือดจักหน่อย เฮาก็สิเอาเครื่องปรุงลงครับ เอามดแดงก็ใส่บ่หลายครับ พุ้นครับ ฟดแล้ว รั่วรั่วรั่วแล้ว ครับ แม่บ้านกำลังเตรียมเอาของลง ครับ ปลาก็ได้มาใหม่ๆ เลยครับ ขึ้นมายามมาสองหลังครับ ถืกแน่อยู่ พุ้นนะครับ กำลังฟดเลย รั่วรั่วรั่วเลยครับ ฮ้อน เดือดเดือด กำลังเดือดครับ พี่น้อง ครับ กำลังเดือดเลย เอาใส่ได้เลยทีนี้ เดือดแล้ว น้ำฟดรั่ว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 แล้ว เอาปลาใส่แล้วครับ โอ้ย มดกัด นะครับ เอาปลาใส่แล้ว ปลาใส่ฟดๆ ครับ เริ่มเอาผงชูรสใส่ครับ โอ้ย ผงชูรสใส่ เหยาะด้วยน้ำปลา เดี๋ยวเติมใหม่ ปลาแดกจักหน่อยหนึ่งครับ ใส่ปลาแดกมันสิแซ่บพี่น้อง ชวบ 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 โอ้ แซ่บครับ แซ่บ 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 ฟดแล้ว ฟดแล้ว เอาต้นหอมลงเลย โอ้ย โอ้ย แซ่บแท้พี่น้อง แซ่บแท้ อีกจักพักหนึ่งเฮากะปรุงได้ครับ ปรุงไปกินครับ เอา ถ้าไปกินนำกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกัน แซ่บๆ ที่นะ รสชาติเป็นแบบใด มีแนวกินเหรอพี่น้อง ทอดไก่ นี่ส้มปลาจ่อม ส้มปลาซิวนะครับ แล้วก็มีหมกหม้อ นี่แหละครับ หมกหม้อปลาซิวเมื่อกี้นะ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน อ่ะครับมา โอ้ แมงวันก็ได้ ข้าวเหนียวกับส้มปลาจ่อมกับปลาหน่อย อ่ะครับมา โอ้ ใส่พริกกัดกินไว้ เผ็ดขึ้นสมองแล้วพี่น้อง มา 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 ซดน้ำต้มมันนะครับ โอ้ ลืมหาเจ้าที่เจ้าทางไปเลยอ่ะ จะวางสันจังซี่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ต้มปลา เอา ไก่ให้ชิ้นหนึ่ง กินแล้วให้ลูก ลูกมันมัน ร่ำร่ำรวยรวย หากินแต่ปลาถืกหลายๆ มาเด้อ บ่อิ่มก็มากินนำลูกพี่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าห้วยเจ้าหนอง ที่แบ่งปันปูปลาให้ลูกเต้าหลานกิน มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องมา เอาพริกมาด้วย พี่น้อง พริกเคิ่งหน่วยเลย ใส่กับส้มปลาหน่อย ปลาจ่อม ว้า โอ้ ซดน้ำฮ้อนๆ ก็แซ่บอยู่ครับพี่น้อง แห้งหวับเลย ครับ มา แซ่บอยู่พี่น้อง ครับ เข้าป่าเข้าทุ่ง เอาพี่น้องมา มาเบิ่งหลังแรกครับพี่น้อง โอ้ ไคอยู่พี่น้อง ดูครับ บ่ กล้องมันเบิ่งโฟกัสใส่ เห็นบ่ ลุงขอเก็บกันครับ ครับ พุ่น ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ เอา ติดตามนำกัน หลังที่สองเบิ่งดู สวด ว่าบ่ใครถืกพี่น้อง หลังนี้บ่ใครถืก ถืกกุ้งน้อย บ่หลายครับ อ่ะ ไปเบิ่งหลังที่สามครับพี่น้อง นี่ครับ พุ่น ได้บักหลายเลย หลังที่สามครับ พุ่น เห็นบ่ ลุงลมคอยเก็บกันครับพี่น้อง ครับ เอามาเบิ่งหลังที่สี่พี่น้อง หลังที่สี่เป็นได สวดบ่ สวดบ่ถืกคักปานใดพี่น้อง เอาบ่ให้เบิ่งเด้อ คันมันถืกบ่ถืกหลายพี่น้อง ผมสิให้เบิ่งแต่หลังมันถืกเด้อครับเด้อ โอ้ย หลังนี้ถืกคักพี่น้อง หลังนี้ถืกคัก หลังนี้ถืกคัก เบิ่งพี่น้อง หลังนี้ถืกคัก หลังนี้ นี่ถืกคัก จวดเลยพี่น้อง ครับ เห็นบ่ โอ้ ถืกคัก ถืกคักหลังนี่ อ่ะ ติดตามนำกันพี่น้อง ลุงลมขอเก็บก่อนเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ลุงลมเด้อครับเด้อ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ถืก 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 ถืกครับ ถืกครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน ถืกครับ ลุงลมสิให้เบิ่งอีกหลังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลุงลมลุยน้ำ คุณครับ เห็นบ่ เอา หลังนี้หลังท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราก็สิสรุปเบิ่งตอนเรายามเบิดเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้ก็ถืกพี่น้อง หลังนี้ก็ถืกครับ ถืกอยู่ครับ เอา ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงลมเด้อครับเด้อ ติดตามนำกัน เดี๋ยวเราไปเบิ่งสรุปครับ เพราะว่าผมสิลงน้ำ สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เราไปสรุปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ คนบ่ปลดครับ มื้อนี้มาปลดอยู่บ้าน อยู่ท่งเลยครับ นี่เฮาได้ครับ นี่ก็ยังบ่ทันได้ปลดแล้วครับ นี่หมู่หนึ่งพี่น้อง หมู่หนึ่งอยู่พี้ พี่ นี่ครับ บ่ทันได้แกะ บ่ทันได้ปลด กะ 30 กว่าหลังพี่น้อง ครับ นี่ก็สิบ่ถึงเป้าปานใดดอก เหลียวเบิ่งดอก มัน แดดมันฮ้อน ปลาบ่ค่อยขึ้นครับพี่น้อง ปลาบ่ค่อยเข้าฝั่ง น้ำก็หลายๆ ซะแล้ว ปลาบ่เข้าฝั่ง มื้ออื่นสิเปลี่ยนหมายครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงลม เพื่อแจ้งเตือนว่าลุงลมจะไปเฮ็ดคลิปอีหยังทางหน้า ไปใส่ใส่ได้หลายได้น้อย เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ